วันนี้เสนอตอนที่มีชื่อว่า Cross Culture ไทยซอฟต์แวร์ ภาค สอง เราอยู่ในช่วงเวลาของ cross culture กันอยู่แล้วนะครับ ในเทปของเราที่ Speak Spark English by Western Digital Chris English Top สิบ นะฮะ ลำดับต่อไป ลำดับที่ หก อะลุ่มอล่วย flexibility นะครับ flexibility นั่นเองครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งคำนะครับที่ชาวไทยนั้นอยากให้ฝรั่งนั้นเข้าใจมากขึ้นนะฮะ รวมถึงนะครับ อยากให้ชาวไทยบางคนที่เหมือนแบบนะแบบไม่มีความอดทนใจร้อนทุกอย่างต้องด่วนต้องตอนนี้ต้องตามที่ฉันต้องการอย่างเดียวนะครับ สังคมวัฒนธรรมไทยเรานั่นครับผมก็มีคำว่าอะลุ่มอล่วยกันนะครับ ประนีประนอมกันนึกออกไหมฮะอะลุ่มอล่วยประนีประนอมนะฮะไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่ฉันคิดตามที่มันจะต้องเป็นอย่างนี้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 นะฮะดังนั้นครับต้องมี flexibility กันบ้างครับ อย่างที่ผมได้บอกในเทปก่อนหน้านี้นะครับว่าผมสอนนักเรียนมหาวิทยาลัยครับนะฮะในขณะที่ครูฝรั่งล็อกประตูตอนเก้าโมงเป๊ะนะครับแต่ของผมจะมีเขาเรียกอะไรครับมีเวลาอะลุ่มอล่วย สิบห้า นาทีอ่าผมจะมีครับเก้าโมงสิบห้า คือ สิบห้า นาทีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงที่ผมจะเรียกว่าช่วงอะลุ่มอล่วยนะหรือช่วงนะประนีประนอมหรือช่วง flexibility time นั่นเองครับ แต่ถ้านักเรียนมาหลังเก้าโมงสิบห้าเนี่ยนะครับผมก็จะขีดเลยครับว่า late นั่นเองครับแล้วถ้า late สามทีก็ absent นะเด็กบางคนก็จะบ่นครับแต่คุณเชื่อไหมครับว่าส่วนมากเด็กก็บ่นไม่ได้หรอกครับผมผมบอกว่าคุณจะมาบ่นผมได้ยังไงในเมื่อผมก็ให้เวลาคุณสิบห้านาทีแล้ว ผมให้คุณแล้วนะดังนั้นคุณจะเอาเพิ่มอีกไม่ได้นะครับนี่ไงดังนั้นผมก็ได้มีนะครับเรียกว่าตัวประกันของผมคือสิบห้านาทีแล้วแต่แน่นอนครับบางเช้าบางวันถ้าฝนมันตกหนักน้ำท่วมรถติดมีปัญหาชีวิตโอเคก็อาจจะต้องอะลุ่มอล่วยแต่ก็เป็นดาบสองคมครับเพราะบางทีเวลานักเรียนเห็นว่าอะลุ่มอล่วยเยอะก็จะเอาเปรียบและจะเริ่มโกหกสตรอเบอรี่นะฮะว่าอันนั้นเกิดขึ้นอันนี้เกิดขึ้นนะครับก็เราก็ต้องบางทีอะลุ่มอล่วยแต่ก็ต้องมีช่วงนะต้องต้องเป็นช่วงที่เหมือนก็ต้อง direct เหมือนกันนะฮะต้อง fix เหมือนกันไม่ใช่ flexible อย่างเดียว ลำดับที่เจ็ด น้ำใจ อ่าน้ำใจเนี่ยนะครับถ้าแปลตรงๆคือ water from the heart ใช่ไหมแต่ที่จริงแล้วนะครับน้ำใจเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษจะแปลว่าอะไรครับ You're kind and generous. Kind and generous ก็คือใจดีใช่ไหม Kind and generous without hoping for anything in return. Kind and generous without hoping for anything in return แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณนั้นเป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจให้กับคนอื่นโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนแต่ที่จริงนะลึกๆเนี่ยถ้าถามผมพี่น้องชาวไทยเราหวังผลตอบแทนครับผลตอบแทนคืออะไรรู้ไหมเรา มีน้ำใจกับคนอื่น เพราะเราหวังว่าเขาจะรู้สึกดีกับเรา แล้วเขาจะชอบเรา แล้วไม่แน่นะครับ ในวันหน้าถ้าเกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะกลับมาช่วยเราหรือมีน้ำใจกลับมาให้เราก็เป็นได้อ่าถูกต้องไหมนะฮะ ดังนั้นครับอยากจะบอกนะครับว่าหลังๆมานี้คนไทยก็ไม่ค่อยมี water from the heart เท่าไหร่นะฮะนะครับมีแต่ black heart นะฮะใจดำกันอย่างเดียวนะครับ ซึ่งอยากจะบอกครับว่าเราต้องมีน้ำใจกันเยอะๆนะครับ แต่ก็อย่าใช้คำว่าน้ำใจนะครับแบบแบบผิดๆนะฮะแบบนะแบบคนเขาเข้าคิวกันนะฮะที่จะขึ้นสะพานนี้มานาน แล้วอยู่ดีคุณก็มาสร้างเลนใหม่จะไปเบียดเขาตัดหน้าข้างหน้า อันนั้นแถวบ้านเรียกว่าแซงคิวนะครับถ้าคุณยังไม่รู้ แล้วพอคนหนึ่งเขาไม่ให้เข้า ก็ด่าเขาอีกว่ามึงไม่มีน้ำใจเหรอนะครับจะบ้าแล้วเปล่าครับเขาจะได้ด่าคุณสิครับว่ามึงไม่มีความเกรงใจเหรอ นั่นก็คือคำที่แปดนั่นเองครับนี่คำที่แปดก็คือคำว่าเกรงใจ นะครับแน่นอนครับเป็นคำถามยอดฮิตที่ฝรั่งชอบถามแต่คนที่ถามมากกว่าคือคนไทยถามว่าอาจารย์คริสคะฝรั่งมีคำว่าเกรงใจไหมคะถ้าถามนะครับว่าฝรั่งมีคำว่าเกรงใจไหมเนี่ยนะครับอืมถามว่ามีไหมก็มีแต่ไม่เหมือนมันไม่ลึกซึ้งเท่ากับของคนไทยครับ ของคนไทยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ คือบางคนบอกว่าเกรงใจเนี่ยมันจะใช้อันนี้ได้ไหมคะคุณคริส have consideration for other people have consideration for other people คือคำนึงหรือพิจารณาถึงความคิดความรู้สึกของคนอื่นผมบอกอ่ะก็ได้นะครับถึงระดับหนึ่งอย่างเช่นวันนี้คุณอยู่ในห้องประชุมแล้วอยู่ดีครับคุณก็รับโทรศัพท์แล้วคุณก็เอามือมาป้องโทรศัพท์ของคุณนะครับแต่คุณก็ตะโกนซะดังเนี่ยฮัลโหล นะครับทุกคนก็ตกใจครับเอ้ยมึงนึกว่ามือมึงเป็นสตูดิโอเก็บเสียงเหรอเนี่ยใช่ไหมฮะ เออโทษนะครับอันนี้ควรจะเกรงใจคือเกรงใจคนอื่นที่เขาประชุมกันอยู่เขาไม่ได้อยากจะฟังว่าคุณกำลังสั่งข้าวมันไก่หรือทะเลาะกับเมียออกไปคุยข้างนอกหรือว่า whisper แล้วก็รีบวางใช่ไหมฮะ so อันนี้แหละครับถึงจะใช้ have consideration for other people จะทำอะไรก็ต้องคำนึงถึงความคิดความรู้สึกของคนอื่นซึ่งหลายๆครั้งฝรั่งนะครับอยู่เมืองนอกก็ไม่ค่อยมีความเกรงใจนะครับคือคิดอะไรก็พูดคิดอะไรก็ทำอยากทำอะไรก็ทำแบบตัวเองเป็นใหญ่นะครับฝรั่งบางทีก็มีปัญหานี้ครับคือเอาตัวเองก่อนนะครับในบางครั้งเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าคุณไปแปลว่าเกรงใจคือ have consideration for other people อ้าวเฮ้ยแล้วถ้าวันนี้นะฮะถ้าวันนี้ ฝรั่งคนหนึ่งอยากจะนะครับอยากจะถือกระเป๋าให้กับผู้หญิงชาวไทยคนหนึ่ง แต่ชาวไทยคนนี้เกรงใจฝรั่ง นะครับแล้วก็ไปเรียนมาว่าเกรงใจคือ have consideration for other people ฝรั่งบอกว่าคุณสมศรี can I help you carry your bags หรือ can I carry your bags for you และสมศรีก็นะครับบอกอะไรไหมครับ Oh no it's okay ไม่เป็นไรค่ะ I have consideration for other people ภาษาอังกฤษก็จะแปลว่าอ๋อไม่เป็นไรนะฮะคือเผอิญว่าเป็นคนที่มีความ คำนึงถึงความคิดความรู้สึกของคนอื่นเสมอ ฝรั่งจะต้องบอกอ่ะไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันวะ แค่จะถือกระเป๋า ช่วยถือกระเป๋าทำไมจะต้องเยอะขนาดนี้ด้วยนึกออกไหมฮะ ในเคสนี้เกรงใจจะต้องพูดอย่างนี้ครับ That's okay, that's alright, I don't want to bother you. I don't want to bother you นั่นเองครับ ไม่อยากจะรบกวนคุณนะดังนั้นเนี่ยนะครับ มีบางคนเคยบอกว่าเกรงใจคือคำว่า deference deference มาจากคำว่า defer defer คืออะไรครับ defer แปลว่านะครับเรียกว่าเบี่ยงเบนความคิดความรู้สึกไปอีกทางหนึ่งประมาณนั้นน่ะนะฮะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าถามผมเกรงใจต้องแปลเป็นประโยคคือ when you have a thought นะครับ in your mind เออ by the way by the way แปลว่าเออ ลืมบอกไป คนไทยแปลคำว่าใจเนี่ยนะครับแบบผิดนะฮะ ที่จริงแล้วนะครับ M I N D mind มันคือหัวสมองคือความความคิดความความคิดหรือจิตของเรานะฮะ แต่ heart เนี่ยคือคือใจไง แต่ชาวไทยเนี่ยนะครับไปแปลว่า mind เป็นใจใช่ไหมฮะ เราก็เลยกลายเป็นวัฒนธรรมที่ใช้ใจ feeling เยอะใช่ไหมฮะ แต่ที่จริงแล้วฝรั่งไม่ได้ใช้ใจ feeling นะ mind คือความคิดคือสติของเรานั่นเองฮะ จิตของเราไง ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราแปลกันผิดกันเยอะมากนะครับคำว่าใจนู่นใจนี่เนี่ยใช่ไหมฮะนะดังนั้นเนี่ยนะครับอยากจะฝากว่าเกรงใจคืออะไรครับ ก่อนหนึ่งเลยใจเนี่ยที่จริงมันต้องเป็น heart นะฮะ ไม่ใช่ mind นะครับ แต่ anyway ชาวไทยไปแปล mind เป็นใจซะแล้วก็อาจทั้งนั้นฟังคำแปลดีๆครับ เกรงใจคือ แต่ยากหน่อยนะครับ when the mind mind นั่นคือจิตของคุณหรือสติของคุณนะครับ when the mind has a thought นะจิตเนี่ยนะครับมีความคิดอะไรบางอย่าง or a feeling หรือมีความรู้สึกอะไรบางอย่าง so the mind has a thought or a feeling or many thoughts and many feelings มีความคิดหลายอย่าง มีความรู้สึกหลายอย่าง but the heart ก็คือหัวใจ filters กรอง those thoughts and those feelings นะครับหัวใจมันจะไปกรองเนี่ยนะครับ ความคิดความรู้สึกในจิตของเรา based on โดยอิงจากอะไรฮะ seniority relationships feelings uncertainty นะครับ โดยจะกรองเนี่ยนะครับโหัวสมองเนี่ยนะครับ ผมส่งความคิดความรู้สึกไปที่ใจ และหัวใจก็จะกรองข้อมูลหรือข้อความที่จะพูดออกไปจากปาก โดยอิงจากอะไรครับ อิงจาก seniority คืออาวุโสผู้ใหญ่ relationship ความสัมพันธ์ feeling ก็คือรักษาความรู้สึกน้ำใจ หรืออะไรฮะ หรืออีกอันนึงก็คืออะไรครับ ไม่เลยนะฮะ หรือความไม่แน่นอนไง ไม่แน่ใจถ้าพูดไปแล้วมันจะเป็นยังไงวะ นั่นเองครับ uncertainty ก็เลยไม่เอาดีกว่าครับ นี่ไง พูดแล้วยากเนาะ ดังนั้นนะครับ อยากจะบอกครับว่าฝากด้วยนะครับ เราเป็นชาวไทยเราก็ต้องมีความเกรงใจกันบ้างครับนะไม่ใช่ทำอะไรตามอำเภอใจนะดังนั้นครับฝรั่งก็ควรจะต้องเกรงใจบ้างคือ ไม่ใช่คิดหรือพูดหรือทำทุกอย่างที่ตัวเองนั้นคิดหรืออยากจะทำเราก็ต้องแคร์ถึงความคิดความรู้สึกของชาวบ้านบ้างครับ แต่บางครั้งเกรงใจมากเกินไป ก็จะถูกคนบางคนหรือคนบางกลุ่ม เอารัดเอาเปรียบนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วย อันดับต่อไปนะครับ เกรงใจเสร็จปุ๊บก็เป็นเห็นใจ เห็นอกเห็นใจนั่นเองนะครับ บางทีนะครับฝรั่งมาถึงก็นะสั่งงานปุ้งปังปุ้งปังด่าด่าด่านะครับ ให้ทำนู่นให้ทำนี่นะครับ ชาวไทยบอกเฮ้ยเห็นใจกูบ้างไหมนะครับ แน่นอนครับเห็นใจก็คือ put yourself in other people's shoes put yourself in other people's shoes หรือ empathize นั่นเองครับ empathize ก็คืออะไรครับ พยายามนั่นนะครับ อย่าตัดสินใจหรือทำอะไรหรือพูดอะไรโดยอิงนะนี่คือวิธีการคิดนะ อย่าตัดสินใจหรืออย่าพูดหรืออย่าทำอะไรโดยอิงความคิดหรือความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่อย่างเดียวครับ เราควรจะคำนึงนะฮะถึงความรู้สึกและวิถีชีวิตประสบการณ์ และนะครับแล้วก็ความรู้สึกความความคิดนะของคนอื่นด้วยว่าเขาอาจจะต้องไปเจออะไรเขาต้องไปเขาเขาเขาเจออะไรมาแล้วเขาต้องเจออะไรต่อไปเออเราพอจะช่วยเขาได้ไหมเราพอที่จะปรับเปลี่ยนวิธีสั่งงานหรือว่าสิ่งที่เขาเขาเขาจะต้องทำโดยไม่ได้แค่อิงจากความต้องการของเราอย่างเดียวล้วนๆแต่อาจจะต้องอิงจากประสบการณ์หรือความเป็นจริงของตัวเขาด้วยไหมอะไรเป็นต้นนั่นเองครับสุดท้ายครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆก็คืออะไรครับ keep calm เหมือนชื่อเสื้อเลยครับ keep calm take it easy นะ be patient นะครับใจเย็นๆมีอยู่สองอย่างครับสำหรับพวกคนโมโหหรืออารมณ์เสียอารมณ์ร้อน hot tempered hot tempered hot tempered คือพวกใจร้อนขี้โมโห เราก็ต้องบอกใจเย็นๆเราก็ต้องบอกอะไรครับใจเย็นๆ calm down take it easy นะครับ no need to be angry no need to be angry กับใจเย็นอีกหนึ่งประเภทของคนใจร้อน แต่ไม่ได้ใจร้อนคือโมโห แต่ใจร้อนคือรออะไรไม่ค่อยได้ impatient impatient คือมีความอดทนต่ำมีความใจเย็นน้อยนะฮะดังนั้นเราบอกครับ hey man keep calm calm down take it easy หรืออีกอันหนึ่งนะฝรั่ง hold your horses hold your horses ก็คืออะไรครับ เฮ้ยถือจับม้าของเธอที่กำลังเริ่มพยศอยากจะวิ่งไว้ก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งให้มันวิ่งได้ไหมอย่าให้มันพยศได้ไหมให้มันอยู่ในความสงบก่อนได้ไหมใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบได้ไหมนั่นเองครับใจเย็นๆนะครับเอาล่ะนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่ครับฝากอันเมื่อกี้คือ สิบ อันของไทยซอฟต์แวร์ในเชิงบวกที่คนไทยควรจะต้องมีนะ อันนี้ผมฝากอันลบๆบ้างที่คนไทยควรจะลดละเลิก เสียหน้า lose face นะเออาก็เสียหน้าอย่าหักหน้าฉันเนี่ยนะครับ บางครั้งเราก็ต้องหน้าด้านบ้างนะฮะหน้าด้านๆใจแข็งๆบ้างนะฮะไม่ใช่เหมือนพอใครเข้ามาพูดอะไรที่มันทำให้เราเสียหน้าปุ๊บก็ไปโกรธเขาหรือว่าโมโหเนี่ยนะครับ เสียหน้านะครับ เสียชีวิตได้แต่เสียหน้าไม่ได้เหรอนะครับ อันต่อไปครับหมั่นไส้นะหมั่นไส้นะครับในนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ฝรั่งไม่มีนะในคำนี้ I don't like it because you're being more outstanding. I don't like it because you're being more outstanding. ไม่ชอบเลยที่เธอมาทำโดดเด่นกว่าฉัน น้อยใจ นี่ไงก็ไม่มีฮะ น้อยใจงอนอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของคนไทยในมุมมองฝรั่งนะครับ ก็คืออะไร น้อยใจงอนนั่นคืออะไรครับ oversensitive นะฝรั่งก็จะมองแล้ว oversensitive นั่นเองครับ ไม่เป็นไร และไม่เป็นไรเนี่ยนะครับผมก็คือ never mind never mind ไม่ได้แปลว่าไม่เป็นไรนะฮะ โอเค แต่ไม่เป็นไรในเชิงแบบนี้คือ never mind คือวัฒนธรรมช่างมัน หรือถ้าแรงๆเลยช่างแม่ง เอ่อโทษนะครับพี่เอ่อผมว่าสายดินมันติดตั้งไม่ค่อยดีนะครับ โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว อ๋อครับได้แล้วครับ <laughs> ตายดิใช่ไหมฮะ บ้านเราเสียชีวิตแล้วก็เสียเงินทองมากมากมาย เพราะมี culture ไม่เป็นไร และไม่เป็นไร culture คือ never mind แต่ never mind แปลว่าอะไรครับ ไม่ได้แปลว่าไม่เป็นไรนะ ที่จริง never mind แปลว่าอ๋อช่างมันเถอะครับ ช่างแม่ง ไม่ใช่บ้านกูไง อันนี้ก็เป็นข้อเสียของคนไทยทำให้คนไทยไม่เจริญอย่างเต็มที่ ต่อไปครับ ผู้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมว่าเป็นข้อลบของสังคมไทยครับ ผู้ใหญ่ แล้วแต่ผู้ใหญ่ตัดสินใจนะ อืมนะ แต่เอ่อโทษนะฮะ คุณอายุ สี่สิบ แล้วคุณยังไม่เป็นผู้ใหญ่นะครับ คุณก็โตแล้ว คุณก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น และทักท้วงคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณที่อาจจะมีอายุมากกว่า หรือตำแหน่งสูงกว่า แต่ทำไมฮะ คุณก็โตแล้ว คุณก็มีความคิดความรู้สึกทำไมฮะ ถ้าวันนี้กำแพงสีฟ้า แต่ผู้ใหญ่บอกว่ากำแพงนี้สีเหลืองนะ คุณจะต้องโอ้ครับได้ครับท่านสีเหลืองเหรอครับ นี่คือวัฒนธรรมไทยไงฮะ เรามีสิทธิ์ที่จะบอกผู้ใหญ่ว่าท่านมันเป็นสีเหลืองทุกคนเห็นยังไงครับ สีเหลืองอ่าอีนี่แม่งฉีกหน้ากูเสียหน้าไปกันใหญ่ใช่ไหมฮะ และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้บ้านเรานั้นไม่ไม่ไปกันได้อย่างเต็มที่นะครับในบางครั้ง อย่าลืมครับ ผู้ใหญ่บางครั้งก็ไปกดดันคนที่เป็นผู้น้อยนะฮะหรือผู้ที่เล็กกว่าเรานะฮะนั้นฝากด้วยครับผมว่านี่เป็นได้เป็นสิ่งที่ดีตลอดเวลานะครับ สุดท้ายครับไม่ถูกกัน ไม่ถูกกันเออาก็มีปัญหากันเออาก็ไม่ถูกกันเหมือนมีเหมือนเหมือนบ้านเราครับ บางคนจะมีครับมันจะมีเหมือนจะมีต่อมอันนึงอยู่ในสมองครับ ก็คือเหมือนแบบนะเหมือนเหมือนเหมือนรอรอเมื่อไหร่จะมีปัญหานะครับ แล้วพอมีปัญหาปุ๊บก็ไม่ถูกกัน เหมือนอยากจะอยากจะมีปัญหากับคนหรือเปล่าหรือแบบหรือแบบนะแบบเฮ้ยถ้ามันมีปัญหาก็คุยกันให้จบสินะทำไมจะต้องไม่ไม่ถูกกันนั่นแหละครับ ไม่ถูกกันเพราะว่าเพราะไม่ชอบหน้ามันเออก็พ่อมันให้หน้ามันมาอย่างนี้แม่มันให้มันหน้ามันมาอย่างนี้มันจะให้ทำไงศัลยกรรมแล้วก็ก็ได้หน้าแค่นี้ใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยนะครับก็คือนะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่า หลายๆอย่างเป็นข้อเสียของสังคมวัฒนธรรมไทยที่เป็นซอฟต์แวร์ไทย ช่วยลดละเลิกมันหน่อย และช่วยนำสิบอย่างที่ชาวไทยอยากให้ฝรั่งมี และชาวไทยอยากให้ชาวไทยกันเองมีกันเยอะๆสิบคำเมื่อกี้มีอะไรบ้างกลับไปทบทวนครั้งหน้าแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอให้โชคดีมีชัยกับภาษาอังกฤษและขอให้คุณเป็นคนไทยตัวจริงเสียงจริงนำวัฒนธรรมซอฟต์แวร์ไทยเข้าไปสู่สมองหัวใจวิถีชีวิตและ Western Digital ของท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ Chris English Top สิบ ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ต